สวัสดีค่ะ แสงธรรมะนำใจนำข้อคิดดีๆ มาให้คิดตามกันอีกแล้วนะคะ เรื่องยากกับง่ายน่าสนใจมากเลยนะคะ แล้วจะสอดคล้องกับหลักธรรมยังไงนั้นไปรับฟังกันเลยค่ะ โดย ทวีศักดิ์ถาวรรัตน์ค่ะ สำหรับผมก่อนนอนทุกคืน ผมจะสวัสดีกับทุกคนในครอบครัว ลากันก่อนเพราะผมไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะตื่นขึ้นมาอีกหรือเปล่า ตอนแรกทุกคนก็ว่าบ้าเป็นลาง แต่ตอนนี้ทุกคนเฉยๆเพราะผมพูดทุกคืน แต่ก็ไม่ไปสักที เพื่อนผมคนหนึ่งชื่อสมศักดิ์อายุสี่สิบกว่าๆเอง วันหนึ่ง สองเดือนมาแล้ว เขาเข้านอนตอนหัวค่ำ ก่อนนอนก็เล่นกับลูกไม่มีวี่แววอะไร พอประมาณตีสอง ภรรยาได้ยินเสียงกรนดังคลอกคลอก แล้วก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย คนเราก็ไม่แน่นอนจริงๆนะคะ การจากลาที่ไม่มีวันย้อนกลับ ผมมีข้อคิดดีๆมาแนะนำ เรื่องยากกับง่าย ง่ายที่จะตัดสินความผิดพลาดของคนอื่น ยากที่จะสำนึกความผิดพลาดของตัวเอง ง่ายที่จะพูดโดยไม่คิด ยากที่จะไม่พูด ง่ายที่จะทำร้ายคนที่รักเรา ยากที่จะเยียวยาบาดแผลที่เราทำไว้กับเขา ง่ายที่จะให้อภัยคนอื่น ยากที่จะขอให้คนอื่นอภัยให้ ง่ายที่จะตั้งกฎเกณฑ์ ยากที่จะทำตามกฎนั้น ง่ายที่จะฝันทุกค่ำคืน ยากที่จะสู้เพื่อฝันนั้น ง่ายที่จะอวดความสำเร็จ ยากที่จะยอมรับความพ่ายแพ้อย่างมีศักดิ์ศรี ง่ายที่จะชื่นชมความงามของดวงจันทร์ ยากที่จะเห็นอีกด้านของมันที่ไม่สวยงามนัก ง่ายที่จะสะดุดหกล้ม ยากที่จะลุกขึ้นมาใหม่ ง่ายที่จะมีความสุขในทุกวัน ยากที่จะเห็นคุณค่าที่แท้จริงของความสุขนั้น ง่ายที่จะสัญญากับใครๆ ยากที่จะทำตามสัญญานั้น ง่ายที่จะบอกว่ารัก ยากที่จะแสดงความรักนั้น ง่ายที่จะวิจารณ์คนอื่น ยากที่จะปรับปรุงตนเอง ง่ายที่จะทำผิด ยากที่จะเรียนรู้ความผิดนั้น ง่ายที่จะทุกข์ทรมานเพราะสูญเสียความรัก ยากที่จะรักษารักนั้นเพื่อไม่ให้สูญเสียมันไป ง่ายที่จะคิดปรับปรุง ยากที่จะเลิกคิดแล้วทำให้มันเกิดขึ้นสักที ง่ายที่จะคิดกับคนอื่นในแง่ร้าย ยากที่จะให้โอกาสและคิดว่าเขาอาจไม่เป็นเช่นที่เราคิด ง่ายที่จะรับ ยากที่จะให้ ง่ายที่จะรักษาความเป็นเพื่อนด้วยคำพูด และยากที่จะทำตามความหมายของคำว่าเพื่อน จบแล้วนะคะกับความยากกับความง่าย แบบนี้เป็นพื้นฐานของนิสัยคนเกือบทุกคนเลยก็ว่าได้นะคะ จริงหรือไม่คะ หวังว่าข้อคิดดีๆนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้รับฟังนะคะ แล้วนำไปปรับใช้หรือลองคิดดูว่าตนเองเป็นแบบไหน สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ